เมื่อวานก็ไป สำนักสงฆ์ <coughs> ที่ปากช่อง เอา <coughs> พวก อะไร น้ำปลา น้ำมันพืช ขนมปังปี๊บ วุ้นเส้น ไข่ <coughs> ไข่ไก่ ไข่ลม เอาไปเข้าโรงครัว ที่นั่นท่าน <coughs> ดูแลพระที่เจ็บไข้ได้ป่วย ประเภทที่ต้อง อะไรก็เรียก ประเภทติดเตียงนะ ประเภทที่ติดเตียง ช่วยเหลือตัวเอง ได้ยากลำบาก ต้องอาศัยผู้อื่นเข้ามาดูแล <coughs> ท่านก็มีเมตตาจุดนี้ เลยกลายเป็นที่พึ่งของ พระ แต่ท่านก็คงคัดเลือกไม่ใช่รับสุ่มสี่สุ่มห้า พระวัดเราก็มี หลวงตา เมี่ยง ท่านก็เป็นทหารมาบวช บวชได้ถึง20 พรรษาแล้วยังฮะ เกินนะ ท่านก็ มา ท่านก็พูดเช้ามาก็พูดอยู่ตลอดว่า จะตาย จะตายว่าพูดอยู่เรื่อย ท่านก็อยากจะไปอยู่ที่สำนัก ที่ว่านี่แหละ ท่านก็พูดมานานหลายปีแล้ว ก็ยังไม่ทันได้ติดต่อ ปรากฏว่า คราวที่ท่านเจ็บ เป็นไข้ แล้วก็ อาการทางร่างกายก็ ดู ลำบาก ขึ้น มือเท้าอ่อนแรง ไปนอนอยู่กลางดิน เข้าใจว่าอยู่ในกุฏิ ก็คงจะเป็นเพราะมืดด้วย แล้วก็คงจะเป็นเพราะ ยา อาจจะ มีผลต่อ ความจดความจำอะไรต่ออะไร พอมาถึงจุดนี้ก็ จะลุกจะเดินอะไรก็ลำบากนะ ลุกเดินก็จะมีโอกาสที่จะล้ม ก็เลย ขอรถพยาบาลไปส่งถึงที่นี่แหละ ท่าน ผู้เป็นหัวหน้าท่านก็เมตตา รู้จักกันมานานแล้ว ท่านก็เป็นพระจากวัดบวรนิเวศ เป็นเจ้าคุณมาตั้งแต่ครั้งนู้น ท่านชอบที่จะไปหาพักภาวนาอยู่ตามวัดป่า ครูบาอาจารย์ สายปฏิบัติ ท่านเป็นพระ ที่อยู่ในเมือง แต่ท่านชอบที่จะออก มา ภาวนาอยู่ตามป่าตามเขาเป็นระยะระยะ จึงได้มารู้จักกับท่านที่วัดป่าบ้านตาด ในครั้งนั้นท่านยังไม่ได้ สร้างวัดนี้ยังไม่ได้ทำสำนักที่ว่านี้ น่าจะด้วยความที่ท่าน เป็นผู้อุปถาก ไข้ ดูแล การเจ็บไข้ได้ป่วย ของสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชที่เป็นเพื่อนหลวงตานี่แหละ องค์ ในภาพมีไหมมีนะอยู่ซ้ายมือนะองค์ล่าง สมเด็จสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวร ท่านดูแล เวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยท่านมักเป็นพระที่ดูแลไข้ จนกระทั่งช่วงที่ท่านอาพาธยาว ท่านก็ดูแลต่อเนื่องถึง12 ปี น่าจะด้วยความที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดติดพัน เหล่านี้ละ ทำให้ท่านเลยมีความรู้ความเข้าใจ การเจ็บไข้ได้ป่วยแบบติดเตียง ต้องดูแลแบบไหนอย่างไรต้องดูเครื่องไม้เครื่องมือที่ ตรวจจับ ชีพจรหัวใจ <coughs> ความดันอะไรต่ออะไร ท่านก็เลย มีความเชี่ยวชาญพออยู่กับเรื่องนี้มานานเป็น10 ปี อันนี้มีความ เมตตาเป็นการส่วนตัวด้วย เห็น เพราะฉะนั้นก็เลย ดูแล พระ <coughs> เหล่านี้มาเรื่อยเลย ไม่ใช่เป็นพระทั่วไป บางทีก็เป็นถึงครูบาอาจารย์ ผู้ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็มีอยู่ ไป เจ็บไข้ได้ป่วยยาวไปมรณภาพที่นั่น ยังมีที่ว่าเผา มาในกระดูก ตรงข้อ หัวเข่าเนี่ยเป็นแก้วเลยก็มี <coughs> ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เราทราบกันอยู่ ว่าท่านปฏิบัติจริงจังในทางกรรมฐาน แม้อย่างนั้นก็ยังมีไม่ใช่มีแต่พระเจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไป เรียกว่า ไปดูก็เห็นพระท่านนอนอยู่ในเตียง 30-40 รูปนอนกันอยู่ในนั้นนึกว่าเปิดไปจะได้ยินเสียงเอะอะมาเทิงเงียบกิ๊บ <laughs> ก็คงจะด้วยความที่เป็นสภาพของวัดที่มีพื้นฐานมาจาก อะไร <coughs> พระ กรรมฐานเรานี่แหละ เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยต้อง แม้จะเจ็บไข้ได้ป่วยกายแต่ทางด้านจิตใจก็คง ได้รับการหล่อหลอมให้ จดจ่อในทางภาวนาอยู่ตลอด ไม่งั้นจะไม่เงียบเงียบเงียบเชียบขนาดนี้ แต่ละองค์ท่านก็พูดได้ไม่ใช่พูดไม่ได้ ได้ยินเสียงอะไรต่ออะไรไม่มีเลยเปิดมา <coughs> ก็ถือว่า <coughs> จาก จุดที่ได้รู้จักท่านตั้งแต่ที่ คราววัดป่าบ้านตาดก็ไม่นึกว่า ท่านจะ เมตตาสงเคราะห์สงหา ดูแลภิกษุไข้ได้ มากมาย จนกระทั่งแม้แต่พระวัดเรายังเอ่ยมาตั้งแต่หลายปีแล้วว่าอยากจะไปตายที่นั่นตรงนั้นนะ พอไปถึงท่านก็ยังไม่ตายง่ายหรอก <laughs> <coughs> ท่านเข้าใจว่าเป็นโรคมะเร็งก็ดูแล้วก็เหมือนกับยังไม่ชัด อาจจะยังไม่เป็น แต่ถ้าเรื่องสังขารร่างกายที่ทรุดโทรมลงก็คงมีส่วน ที่ทำให้ช่วยเหลือตัวเองได้ยาก ถ้าไปเข้าตามโรง พยาบาลทั่วไปนี่ก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ ใช้จ่ายไม่น้อยเลยทีเดียว อันนี้เป็นความเมตตาอุปการะ นี่แหละ <coughs> ที่พระพุทธเจ้าท่านว่าการดูแลพระภิกษุไข้ ถ้าอยากจะมาดูแลเราดูแลอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าคนที่จะอุปถัมภ์แบบพระอานนท์ นี่ก็ไม่ได้ว่ามีได้มาก ถ้าพระรูปใด มีความปรารถนาอยากจะอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธเจ้าก็ให้ไปอุปถัมภ์ดูแลภิกษุไข้ นี่พระพุทธเจ้าพูด มีอานิสงส์มาก <coughs> ก็ไม่นึกว่า <coughs> จาก หน้าที่การงานที่ท่านได้ดูแลสมเด็จพระสังฆราช ก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมี ที่หลวงตาท่านได้เข้าไปช่วยเหลือ เพราะตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เป็นตำแหน่งที่มาจากการ โปรด เกล้าสถาปนาของพระมหากษัตริย์ ที่สืบต่อมาตั้งแต่ครั้ง บันทึกไว้เป็นหลักฐานอยู่ในศิลาจารึกก็มี เอ่ยถึงสมเด็จพระสังฆราช ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามก็มี สืบมาเป็น ราชประเพณี เป็นความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างพุทธศาสนากับ สถาบันพระมหากษัตริย์ เรียกว่ามีความเกี่ยวโยงกันอย่างใกล้ชิด ใครจะเป็นผู้ที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในการประพฤติปฏิบัติธรรมทั่ว ราชอาณาจักร ท่านก็ไม่ก้าวก่าย ท่านใช้แต่งตั้งผู้ที่ท่านไว้เนื้อเชื่อใจผู้ที่ท่านปรึกษาหารือได้อย่างใกล้ชิด ให้เป็นผู้ที่ดูแล ต่างพระเนตรพระกรรณ สมเด็จพระสังฆราชก็ทำหน้าที่นี้เรื่อยมา เพราะฉะนั้นทางฝ่ายพระร่ำเรียน เรียกว่าสมถะ อะไร คันธธุระ นี่คือฝ่ายที่ร่ำเรียนเขียนอ่าน แปล <coughs> ให้เข้าใจภาษา ของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็เรียกว่าคันธธุระ ผู้ที่นำคำสอนมาปฏิบัติเรียกว่าวิปัสสนาธุระ อันนี้ก็อยู่ภายใต้การปกครองของ ผู้ที่เป็นประมุขสงฆ์ ทำหน้าที่ต่าง ตามพระเนตรพระกรรณของพระมหากษัตริย์ นี่คือความเคารพที่มีต่อศาสนา ท่านใช้พระเดชปราบก็ได้ท่านมีสิทธิ์ที่จะทำ แต่ท่านก็ให้พระปกครองพระท่านจึงแต่งตั้งขึ้นมา เพื่อให้พระจะได้ปกครองพระปกครองสงฆ์ตามพระธรรมวินัย นี่เพื่อให้ธรรมวินัยยังเป็นที่พึ่งแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งปวงสืบไป อันนี้นี่เรียกว่าเป็นสายสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นตำแหน่งหน้าที่นี้นี่ก็แต่งตั้งได้ปลดได้ ถ้าไม่เหมาะไม่ควรไม่เข้ากับกาลสมัยไม่เข้ากับเหตุการณ์ปลดได้ตั้งได้อย่างนั้นนี่เป็นพระราชอำนาจที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็ตำแหน่งนี้โดยมากเมื่อถึงคราวที่ท่านอายุมากเข้ามากเข้าเป็นพระอาพาธก็ไม่ได้มีปรากฏว่าจะไปปลด หรือจะไปแต่งตั้ง ขึ้นมาแทนกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยไม่มีไม่เคยปรากฏ ถ้าจะแต่งตั้งก็แต่งตั้งโดยอาศัย พระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชเองว่าท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ก็แต่งตั้งผู้นั้นไปทำหน้าที่แทนเป็นบางโอกาส ไปในงานนั้นหน่อยแทนหน่อยเป็นการชั่วคราวไม่ได้แต่งตั้งเป็นการถาวร เพราะตำแหน่งที่แต่งตั้งเป็นการถาวรต้องอาศัยพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ในคราวสมเด็จพระสังฆราช ที่เป็นเพื่อนหลวงตาสมเด็จ พระญาณสังวร ในคราวนั้นท่าน อาพาธ ก็เลยกลายเป็นเหตุที่จะมาแต่งตั้ง เรียกว่าแทนแบบเบ็ดเสร็จไปเลย ในคราวนั้นเนี่ย ไม่มีใครที่มี บารมี มีองค์หลวงตาเรานี่แหละที่เข้าไปทัดทาน ว่าอย่าทำแบบนั้นทำแบบนั้นนี่ผิดโบราณราชประเพณี ผิดข้อปฏิบัติที่มีมาแม้แต่พระพุทธเจ้าเรา เนี่ยท่านทรงประชวรพระพุทธเจ้าเราทรงประชวรพระเทวทัตไปขอ พระองค์ทรงประชวรแล้วพระองค์แก่เฒ่าแล้วน่าจะแต่งตั้ง ผู้ทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้า เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยังไม่อนุญาต ไม่มี พระพุทธเจ้าให้สงฆ์เป็นผู้ปกครองกันตามธรรมวินัย อันนี้ก็จะมาใช้ในลักษณะเดียวกัน เพราะนั้นหลวงตาท่านจึงได้ไปเตือนเตือนไม่ได้ก็ต้องอาศัยอำนาจของคณะสงฆ์ คณะสงฆ์ที่มาจากผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั่วประเทศ นี่ท่านก็มา ประชุมหารือกัน แล้วก็เตือน ห้ามอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ได้ทำแบบนั้นไม่สมควรเหมือนกันนี่แหละคือสิ่งที่หลวงตาเราหลวงตามหาบัวของเราท่านได้ให้หลักเกณฑ์เนี่ยถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ว่าการปกครองเมื่อสงฆ์เราเป็นไปยังไงก็ให้สงฆ์เตือนสงฆ์ได้ ก็ให้พระเตือนพระได้ไม่เตือนไม่ได้ก็เตือนโดยสงฆ์ ให้เตือนกัน อย่าทำอย่างนั้นถ้าทำอย่างนั้นท่านปรับโทษ ตามพระธรรมวินัยไม่ได้หาเรื่องหาราว นี่แหละนี่คือท่านเข้ามาช่วยสมเด็จพระสังฆราช <coughs> เรียกว่าช่วยคุ้มครองในยามอาพาธ ท่านก็เอาคณะสงฆ์มาคุ้มครองปกปักรักษาเพื่อให้ผ่านพ้น ปัญหาแล้วก็ไม่ให้ใครมาถือเอา ตำแหน่งหน้าที่การงานมาเหนือกว่า การเจ็บไข้ได้ป่วยมีมาแต่ไหนแต่ไร ท่านก็ไม่ได้ ใช้พระราชอำนาจอะไรมาแทรกแซงแล้วเราทำไมจะไปใช้อำนาจอื่น ซึ่งถือว่าเป็นอำนาจที่เป็นเหมือนกาฝากนะนี่หลวงตาท่านรักษาแบบนี้ท่านปกป้องแบบนี้จนกระทั่งเรื่องราวผ่านไป จากเรื่องนั้นก็ ถึงขั้นว่า <coughs> การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชมีมาแต่ไหนแต่ไร แต่อยู่ๆก็ถูกกฎหมายตัวบทกฎหมายผ่านสภาเข้ามาแปรเปลี่ยน ไม่ให้แต่งตั้งโดยกษัตริย์อีก ให้มาจากความคิดความเห็นของผู้อื่นซึ่งอาจจะเป็นผู้ต่ำกว่า ผู้ต่ำกว่าเสนอกันอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวไม่ถูกอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนประเพณีจนกระทั่งทำให้คณะสงฆ์เราต้องมาถกมาเถียงมาโต้มาวิวาทะกัน ก็เลยเหมือนพระในสมัยครั้งพุทธกาลที่ท่านโต้กัน ท่านโต้กันด้วยอะไรบั้งฐานนะบั้งฐาน เข้าไปใช้บั้งฐานบั้งฐานคืออะไรคือที่เช็ดก้นเพราะงั้นน่ะนี่แหละพระทะเลาะกันในครั้งพุทธกาล เข้าไปแล้วปรากฏว่าไปเติมน้ำไว้ไม่ทำตามพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้น อันนี้ปรากฏว่าใช้แล้วก็เอาไปวางทิ้งไว้ มีน้ำเหลืออยู่ ท่านไม่ให้ทำอย่างนั้นคงจะเป็นที่อุจจาระ <coughs> แล้วใครจะไปกล้าใช้ต่ออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยห้าม ว่าทำอย่างนั้นไม่ถูกท่านบัญญัติไว้ ก็ปรากฏว่าผู้ที่ท่านลืมไม่เข้าใจวินัยข้อนี้ก็เลยทำในสิ่งที่บกพร่องก็เลยโต้เถียงกันโต้เถียงกันก็เถียงไปเถียงกันมาเถียงมาเถียงไปก็เลยกลายเป็นการแตกกันระหว่าง พระผู้ เรียกว่าถือหลักวินัยกับพระผู้ที่ นำธรรมะคำสอนของพระเจ้า มาท่องบนจดจำ เรียกว่าพระธรรมกถึกเพราะงั้นเถอะผู้เทศนาว่าการกับพระวินัยธรผู้ทรงวินัย ฝ่ายวินัยกับฝ่ายธรรมซึ่งเป็นผู้ที่ช่ำชองคำสอนของพระพุทธเจ้าฝ่ายหนึ่งช่ำชองคำสอนอีกฝ่ายหนึ่งช่ำชองคำสั่ง แตกฉานทั้งคู่เลยกลายทะเลาะกันเพราะที่เช็ดก้นว่างั้นเถอะนั่นแหละนี่ก็ พระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟังก็ เลยอะไรต่ออะไรขึ้นมาเรียกว่านี่ก็มีมาแต่ครั้งพุทธกาลสมัยเราไม่ได้ทะเลาะขัดแย้งกันด้วยเรื่องนั้นแต่ขัดแย้งกันด้วยการทำในสิ่งที่ขัดต่อพระธรรมวินัย ขัดต่อโบราณราชประเพณีผู้ที่เตือนผู้ที่ประชุมสงฆ์ก็คือองค์หลวงตา เนี่ยเตือนในที่สุดเรื่องราวเหล่านี้ก็ผ่านพ้นไป และ <coughs> การแก้ไขกฎหมายก็เกิดขึ้นจากความเสียสละของพระกรรมฐานนะ ประชุมกันหลายครั้งเลยนะ ร้อยก็มีพันก็มีหมื่นก็มีเนี่ยประชุมกัน เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการแก้กฎหมายกลับคืน กฎหมายที่เป็นประเพณีขนบประเพณีที่มีมาแต่ปู่ย่าตายายเรานับพันปีแล้วจะนับพันปีแล้วสืบมาแล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนไปดื้อๆเนี่ยหลวงตาไม่เห็นด้วย แล้วการเปลี่ยนนี้ก็เป็นการเปลี่ยนโดยไม่คำนึงถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่างั้นเถอะเรารักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเรารักษาขนบประเพณีที่มีมายาวนานและทำความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองตลอดมาเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างศาสนา กับ สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วอยู่ๆก็มา ถูกตัดรอนถูกตัดแยกออกจากกัน หลวงตาท่านก็เลยเข้าไปชำระสะสางในที่สุดก็สำเร็จ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเนี่ยนะองค์ปัจจุบันจากวัดราชบพิตรเนี่ยเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่มาจากพระกรรมฐานเรา เนี่ยเรียกร้อง ให้แก้กฎหมายคืนซะถวายคืนพระราชอำนาจกลับคืนสู่พระมหากษัตริย์ซะอย่าไปตัดรอนท่านอย่าไปให้พระองค์ไม่เกี่ยวข้องไม่สามารถแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชมาจากดุลพินิจหรือพระบรมราชวินิจฉัยของพระองค์ โดยลำพังได้ อย่าไปตัดรอนให้พระองค์ยังคงมีพระราชอำนาจที่จะคิดจะอ่านที่จะใคร่ครวญว่าผู้นั้นเหมาะผู้นี้ไม่เหมาะให้เป็นดุลพินิจของพระองค์ท่านเหมือนเดิมเหมือน รุ่นปู่ย่าตายายของเรานี่ก็สำเร็จขึ้นมาได้นี่จากอันนี้ เพราะนั้นในวันนี้นี่ พระที่ท่านดูแลอุปถัมภ์อุปถากสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นั้น ที่ท่านถูก รบกวน <laughs> ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยถูกรบกวนเลยถูกแก้กฎหมาย เลยทำให้เกิดเหตุ เรื่องต่างๆตามมามากมายคณะสงฆ์เราก็เลยต้องเอาพระธรรมวินัยมาแล้วในสุดก็ชำระสะสางจนสำเร็จนะเมื่อชำระสะสางสำเร็จแก้กฎหมายสำเร็จสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันนี้ก็เลยได้รับการโปรดเกล้าในสถาปนาขึ้นมานี่มาจากน้ำพักน้ำแรงของพระกรรมฐานนะ ยากลำบากแสนสาหัสนะเป็นเรื่องที่หนักหนาจริงๆเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ทั้งที่เป็นเรื่องที่ทำตามบรรพบุรุษน่าจะง่าย แต่ลูกหลานเราคงไม่เคารพบรรพบุรุษมันเลยยากลูกหลานเราไม่เคารพพระธรรมวินัยของพระเจ้าก็เลยยากเลยโต้เถียงกันอยู่หลายต่อหลายปี เนี่ยเป็นงานที่ใช้เวลาถึงเกือบ13 ปี นะถึงจะสามารถที่จะ ทำตามความประสงค์ขององค์หลวงตาที่ท่านต่อสู้เรื่องนี้มาท่านทำหน้าที่ปกปักรักษาเพื่อน นะดูแลไข้โดยพระ ดูแล สถานะ <laughs> โดยพระกรรมฐาน <laughs> ต้องพูดอย่างนั้นเอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสพูดนะเหตุจากการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ท่านอุปถัมภ์อุปถากดูแลไข้แล้วก็องค์หลวงตาก็ไม่ได้ดูแลไข้โดยตรงแต่ดูแลไข้ว่าพระที่เป็นไข้ก็เป็นไข้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไม่เคยมีการเปลี่ยนขนบประเพณีเนี่ยไม่มีเนี่ยเพิ่งจะมีในยุคสมัยนี้แหละนี่คือสิ่งที่องค์หลวงตาท่านทำสำเร็จว่างั้นเถอะนี่เห็นไหมใบที่อยู่หน้าศาลาเรา เรียกว่าท่าน รักษาชาติสำเร็จ อันนี้เป็นรักษาพระธรรมวินัย แล้วก็รักษา พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นความเกี่ยวโยงกันระหว่างสถาบันทั้งสองซึ่งเป็นเหมือนเสาเอกของชาติชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นเสาเอกของชาติองค์หลวงตาเข้ามาเกี่ยวข้องเรียกว่าท่านเกี่ยวข้องมาด้วยการสละชีวิตท่านสละชีวิตสละชีวิตฆ่ากิเลสแล้วก็สละชีวิตในการที่จะรักษา ธรรมและวินัยไม่ให้กิเลสเข้ามาทับถม <laughs> ก็สำเร็จไม่ง่ายเลยใช้เวลาหลายปีนะครับเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
กโตเวปสัน
ปัสนานังอาคังธัมมังวิชานตัง อังเกพุทเทปสันนานังดักขิเนเยอนุตตเร อาเกธัมเมปสันนานังวิราคุปัสเมสุเข อาเกสังเคปสันนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อาคัสสามิงดานังดาดตังอาคังปุญญังปวัตติ อาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อาคัสสะดาจะเมธาวีอาคธรรมาสมาหิโต เทวภูโตมนุโสวาอาคปะโตปโมทติเต
ภวตุสัพ
ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต